กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องที่เรา วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw นะครับก็จะมีเรื่องราวของ Brock Lesnar ครับกับ Cody Rhodes ที่วันนี้เนี่ยทั้งสองคนจะมีเรื่องกันนะครับการเซ็นสัญญาระหว่าง Trish Stratus แล้วก็ Becky Lynch ที่จะเจอกันใน Night of Champion แล้วก็การหาคู่แท็กทีมคนใหม่ของ Raquel Rodriguez นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเริ่มรายการมาด้วย Brock Lesnar ครับเข้ามากระทืบ Cody Rhodes จนแขนหักเลยทีเดียว แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับพอลเฮแมนเปิดตัวออกมา พอลเฮแมนบอกว่าสวัสดีผมชื่อพอลเฮแมนและผมไม่มีส่วนร่วมกับการกระทำของบร็อกเลสเนอร์สิ่งที่คุณเห็นคือโคดี้โรดเนี่ยจะได้เข้าไปเจอกับบร็อกเลสเนอร์ใน Night of Champion ส่วนทางด้านของผมเองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำหลายอย่างใน Raw และสัปดาห์นี้ผมจะประกาศให้พวกคุณทราบว่าเควินโอเว่นและเซมิเซนเนี่ยจะพ่ายแพ้และส่งแชมป์กลับคืนสู่บลัดไลน์ แชมป์แท็กทีมคู่ใหม่เนี่ยจะเป็นโซโลและท่านหัวหน้าเผ่าของพวกคุณทุกคนโรมันเรนส์และตอนนี้ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Raw ครั้งสุดท้ายก่อน Night of Champion หลังจากนั้นนะครับเควินโอเว่นแล้วก็เซมิเซนเนี่ยเปิดตัวออกมา เซมิเซนบอกว่า พอลเฮแมนเนี่ยคงคิดว่าพวกเราคงหัวเสียมากๆกับสัปดาห์ที่แล้วแต่จริงๆแล้วไม่เลยพวกเรากำลังรอการเจอกับโซโลแล้วก็โรมันเรนอยู่เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวไปแล้วฉันไม่มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่เพราะว่าฉันเนี่ยจะไปพูดต่อหน้าโรมันเรนใน Night of Champion แต่คืนนี้เรามีเรื่องที่เราจะต้องจัดการคืนนี้เรามีแมตช์แท็กทีมหกคนที่จะต้องเจอกับ Imperium Imperium เปิดตัวออกมานะครับก่อนที่จะรุมกระทืบเควินโอเว่นแล้วก็เซมิเซนเนี่ยแมตต์ริดเดิลออกมาช่วยซะก่อน แต่ภาพมาคู่แรกนะครับริโคเช่เจอกับบอสซันรีด ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่ด้วยเนื้อเรื่องของขนาดตัวเนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์ไม่สนุกเท่าไหร่ทุกคน ทั้งแมตช์เนี่ยนะครับริโคเช่ทำได้แค่เตะขากับสไลด์ถีบซึ่งปกติแล้วเนี่ยริโคเช่จะมีความกระโดดมีการใส่ท่าใหญ่มากกว่านี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวแมตช์เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นแต่ว่าด้วยการที่มันทำไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์น่าสนใจน้อยลงไปนะครับในด้านของบอสซันรีดเองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทุ่มอะไรมากมายนักนะครับหลักๆเนี่ยจะเป็นการวิ่งชนเป็นหลักทุกคนมีการทุบมีการเตะต่อยบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าท่าทุ่มเนี่ยมีน้อยมากๆมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ดูไม่มีอะไรเลยนะครับตอนจบเนี่ยบอสซันรีดใส่สึนามิกดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่อพอลโลครูซกำลังให้สัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าโดมินิกกับเรียริปลีย์เนี่ยเข้ามาขัดจังหวะ โดมินิกบอกว่า เอ้ย เอ้ย นี่เธอจะข้ามพวกเราไปสัมภาษณ์ไอ้หมอนั่นได้ยังไง มันเป็นใครว่ามันถึงสำคัญกว่าหมามีของฉัน หมามีของฉันเนี่ยมีบางอย่างที่อยากจะพูด เรียริปลีย์บอกว่า นาทาเลีย เธอเป็นนักมวยปล้ำที่มีประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม แต่ใน Night of Champion ฉันจะสอนเธอเองว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง อพอลโลครูซบอกว่า เอ้ย โทษนะ นี่มันการสัมภาษณ์ของฉันนะพวก โดมินิกบอกว่า อย่ามาขัดจังหวะมามีสิวะ พวกเราเป็นคนคุม Raw นะเว้ยจำเอาไว้ แต่ภาพมาที่ฟินบาเลอร์นะครับ ถูกถามเรื่องที่เขาจะเจอกับนากามุระ คืนนี้เนี่ยฉันจะจัดการนากามุระ หมอนั่นเนี่ยดูถูกเดเมียน มันก็เท่ากับว่าหมอนั่นเนี่ยดูถูกพวกเราทุกคน เพราะงั้นฉันจะจัดการมาในคืนนี้ และเดเมียนจะอยู่เคียงข้างฉัน แต่ภาพมาคู่สองนะครับแคนดิดลาเลเจอกับโซอี้สตาร์ค ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ คือมันค่อนข้างง่ายแล้วก็สั้นทุกคนโซอี้สตาร์กเนี่ยยังคงเฉิดฉายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งการเคลื่อนไหว การทุ่ม การโจมตี มันดูมีความจริงจัง แล้วก็สามารถเรียกเสียงจากผู้คนได้บ้างอย่างจริงจังนะครับ แต่ด้วยความที่คู่ต่อสู้เป็นแคนดิดลาเลเนี่ย การปล้ำมันก็เลยไม่ได้มีอะไรมาก ผลัดกันใส่ สองท่า สามท่านะครับ ใส่เนื้อเรื่องมั่วๆมาแล้วก็จบกันไป ตอนจบโซอี้สตาร์กใส่ ซี ที หกสิบ กดนับ สาม เอาชนะไปนะครับ แต่ภาพมาที่บล็อกเลสเนอร์เปิดตัวมานะครับบล็อกเลสเนอร์บอกว่า เอาละเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันดี น่าเสียดายที่โคดี้เนี่ยจะเสนอหน้าออกมาไม่ได้ในคืนนี้ โคดี้จะไม่สู้กับบล็อกเลสเนอร์ใน Night of Champion ด้วยเช่นกัน แต่ไม่ต้องห่วงบล็อกเลสเนอร์คนนี้จะไม่ทำให้พวกนายผิดหวัง ฉันจะ Open Challenge ใครก็ได้ให้มาเจอกับฉันใน Night of Champion สิ่งเดียวที่นายจะต้องทำก็คือก้าวออกมาแล้วมายืนต่อหน้าบล็อกเลสเนอร์คนนี้ โคดี้โรดเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ ก็เลยโดนบล็อกเลสเนอร์กระทืบไปอีกรอบหนึ่ง ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ Alpha Academy เจอกับ Viking Raider ตัวแมตช์ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคนแชดเกเบิลเข้ามาโดนยำยาวๆนะครับ แล้วก็โอทิสเนี่ยเข้ามามี spot นิดหน่อย แต่โดยหลักแล้วเนี่ยตัวแมตช์มันคือการเล่าเรื่องครับทุกคน คือทางด้านของแม็กซี่ดูปีเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยให้ Alpha Academy เนี่ยได้รับชัยชนะในคืนนี้ ตอนจบแชดเกเบิลรวบกดเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาคู่ สี่ นะครับชินสเกะนากามูระเจอกับฟินบาเลอร์ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่ามันดูเบาบางไปนิดหนึ่งด้วยท่าทางของที่ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีท่าใหญ่ในการปล้ำอยู่แล้ว ไม่ได้มีการทุ่มกันโคมคามโคมคามนะครับ ตัวแมตช์มันก็เลยแทบจะไม่มีการทุ่มให้เห็นเลยทุกคน ถึงแม้มันจะมีการแลกท่ากันไปแลกกันมาตลอดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นการพลิกกลับหมุนตัวเตะอะไรประมาณนั้นมากกว่า มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ได้มีความเร้าใจมากขนาดนั้น ตอนจบฟินบาเลอร์ใส่ Coup de Grâce กดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับ ราคิลโรดริเกสเจอกับซอนยาดิเวล ตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยทุกคน ซอนยาดิเวลขึ้นมากระทืบช่วงแรกๆนะครับ ใส่ท่ารัวๆ แล้วก็โดนราคิลใส่คืน สอง ท่าพ่ายแพ้ไปเลย ถือว่าเป็นแมตช์ที่สิ้นคิดพอสมควรนะครับ ตอนจบราคิลโรดริเกสใส่ Tejana Bomb กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ ซอนยาดิเวลกับเชลซีกรีนเนี่ยเข้ามาลุมราคิลโรดริเกส ก่อนที่ชอสซี่ครับจะเปิดตัวออกมาช่วย ตัดภาพมาที่ทริสตาตัสนะครับเข้ามาหาอดัมเพียสเพื่อขอให้อดัมเพียสเนี่ยกำหนดเงื่อนไขว่าวันนี้เธอจะเจอกับเบกกี้เนี่ยห้ามมีการแตะต้องตัวกัน แต่ว่าอดัมเพียสปฏิเสธไปนะครับ หลังจากนั้นตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับในการเซ็นสัญญาของเบกกี้ลินช์แล้วก็ทริสตาตัสทั้งสองคนเนี่ยออกมาเซ็นสัญญากันทริสตาตัสบอกว่าดูสิ เธอเอาตัวเองเข้ามาในสถานที่แบบนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่ฉันเนี่ยจัดการเธอไป เอาจริงๆ ฉันอยากจะพูดอะไรสักหน่อย เพราะว่านี่คือการเซ็นสัญญาครั้งแรกของฉัน แต่ดูสิ เธอไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม เพราะเธอทำเรื่องนี้เป็นประจำ รู้ไหมว่าทำไมเธอถึงได้ทำแบบนี้ เพราะว่าฉันไง เพราะว่าฉันเป็นคนทำให้มวยปล้ำหญิงเนี่ยก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากฉัน เธอบอกว่าฉันกลับมาเพราะว่าอยากจะเป็นหมายเลขหนึ่ง แต่ว่าฉันคือหมายเลขหนึ่งตลอดมาแม้กระทั่งตอนนี้ ฉันไม่ต้องรอให้จมูกหักก่อนถึงจะกลายเป็นหมายเลขหนึ่งได้ เธอบอกว่าเธอคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่มันจะเป็นยังไงถ้าฉันเอาชนะเธอได้ ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันรู้จุดอ่อนของเธอแล้วเบกกี้ เธอนั่นแหละคือจุดอ่อน ตัวตนของเธอมันอ่อนแอ เพราะงั้นฉันจะเซ็นสัญญานี้ นี่จะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกของฉัน แต่มันจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสุดท้ายของเธอ เบกกี้ลินบอกว่า ทริส เธอกลัวใช่ไหม ฉันเห็นเธอไปขอข้อกำหนดของเธอกับอดัมเพียส เธอกลัวว่าฉันจะทำร้ายเธอสินะ ไม่ต้องกลัวไปหรอก ฉันต้องการให้เธอพร้อมอย่างเต็มที่ใน Night of Champion เธอกลัวน่าดูเลยสินะ ว่าคนดูเนี่ยจะลืมเธอไป เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทุกคนดีขึ้น แต่เธอกลับอยู่ที่เดิม และที่สำคัญ พวกเขาน่ะจำว่าเธอยอดเยี่ยมมากกว่าที่เธอเป็น แต่ฉันยอดเยี่ยมมากกว่าที่เธอคิด เธอต้องการดอกไม้และสิ่งต่างๆ เพื่ออุ้มชู และโอเค ฉันอยากจะบอกตามตรงเลยว่า ฉันขอบคุณเธอนะ เพราะว่าฉันเนี่ยได้เป็นทุกอย่างอย่างที่เธอไม่ได้เป็น เธอแต่งตัวเฉ่ม ฉันเป็นเจ้าแฟชั่น เธอเป็นยายป้า แต่ฉันยังสาว ฉันคือคนที่ยอดเยี่ยมแต่เธอไม่ใช่ ฉันมีสายอาชีพที่เธอได้แต่ฝันว่าจะมี และฉันจะกระทืบเธอใน Night of Champion ตัดภาพมาคู่ หก นะครับอพอลโลครูซเจอกับโดมินิกมิสเตริโอ ตัวแมตช์โอเคนะครับอพอลโลครูซเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งด้านของพละกำลังแล้วก็สไตล์การปล้ำที่น่าสนใจทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีอะไรที่น่าดูพอสมควรนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในตอนนี้ความสนใจของแมตช์ของโดมินิกเนี่ยนะครับมาตกไปอยู่ที่เรียริปลีย์ทั้งหมดทำให้คนดูเนี่ยแทบจะไม่สนใจตัวแมตช์เลยว่าเป็นยังไงบ้าง มันก็เลยทำให้บรรยากาศในเวทีเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับ ตอนจบโดมินิกใส่ Frog Splash กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาคู่ เจ็ด นะครับเซมิเซน เควินโอเว่น แมตต์ริดเดิลเจอกับอิมพีเรียม ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับ ด้วยความที่ทั้ง สอง ทีมเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ปล้ำกันค่อนข้างที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ตัวแมตช์มันก็เลยมีการทุ่มกันที่ตูมตามพอสมควร ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกดีนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวแมตช์มันเป็นแบบแท็กทีม หก คน มันก็เลยทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีเวลาพักมากพอสมควร มันก็เลยสามารถขึ้นมาใส่ spot กันได้อย่างรวดเร็วเราก็เต็มที่ ถือว่าเป็นคู่เอกที่ดีในค่ำคืนนี้นะครับ ตอนจบเนี่ยเควินโอเว่นใส่ Swanton Bomb กดนับ สาม เอาชนะไป แต่ภาพมาที่โคดี้โรดกับ Triple H นะครับโคดี้โรดบอกว่าฉันไม่ต้องการการช่วยเหลืออะไร ฉันไม่ต้องการหมอหรือว่าอะไรทั้งนั้น Triple H บอกว่านายต้องเข้าใจว่านี่คือหน้าที่ของฉัน แค่ฉันมองแขนนายเนี่ยฉันก็รู้แล้วว่ามันหัก นายเองก็รู้ดี ฉันเข้าใจว่านายเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยม และฉันเข้าใจว่านายอาจจะกลัวเรื่องนี้ โคดี้โรดบอกว่ากลัวเหรอฮันเตอร์มีอะไรที่ฉันจะต้องกลัววะ ขาของฉันเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ ฉันสามารถเดินขึ้นไปบนเวทีได้เดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำ Triple H บอกว่านี่ไม่เกี่ยวกับสภาพของนาย นายไม่ต้องพิสูจน์อะไรที่นี่อีกแล้ว นายเข้าไปใน Hell in the Cell ทั้งๆที่กล้ามเนื้อฉีก ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามกับนายหรอก แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป ลองคิดดูสิ นายจะต้องเสียเวลาอีกเป็นปีกว่านายจะหาย โคดี้โรดบอกว่า ฉันรู้ ฉันรู้ว่ามันจะเสียเวลาไปอีกเป็นปีๆ แล้วยังไง ฉันต้องอยู่กับคำว่าขี้ขลาดต่อไปอีกเป็นปีๆงั้นเหรอ ฉันถามนายจริงๆเถอะ ถ้าเป็นนาย นายจะทำยังไง นายจะยอมแพ้ไหม เพราะงั้นฉันไม่สนหรอก ฉันจะไปที่ Night of Champion และสู้กับบล็อกเลสเนอร์ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกนะครับบล็อกเลสเนอร์เนี่ยเข้ามากระทืบโคดี้โรดจนแขนหัก เหตุการณ์ที่สองนะครับราคิวโรดริเกสกับชอตซี่เนี่ยจะจับคู่กันชิงแชมป์แท็กทีมหญิง เหตุการณ์ที่สามนะครับโคดี้โรดยืนยันจะปล้ำใน Night of Champion ทั้งที่แขนหัก สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับ คู่แรกริโคเช่เจอกับบอสซันรีดบอสซันรีดสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองแคนดิสลาเล่เจอกับโซอี้สตาร์กนะครับโซอี้สตาร์กสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามอัลฟาอะคาเดมี่เจอกับไวกิ้งเรเดอร์อัลฟาอะคาเดมี่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ชินสุเกะนากามูระเจอกับฟินบาเลอร์ฟินบาเลอร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าราคิวโรดริเกสเจอกับซอนยาดิเวลราคิวโรดริเกสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่หกอพอลโลครูซเจอกับโดมินิกมิสเตริโอโดมินิกมิสเตริโอสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่เจ็ดเซมิเซนเควินโอเว่นแมตต์ริดเดิลเจอกับอิมพีเรียมเซมิเซนเควินโอเว่นและแมตต์ริดเดิลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะธรรมดานะ คือมันไม่ค่อยมีอะไรประทับใจสักเท่าไหร่ทุกคน มันค่อนข้างที่จะเรื่อยๆเฉยๆมากกว่านะครับ แต่ว่าทางด้านของโซอี้สตาร์กเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นแมตช์สั้นๆนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่าเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ น่าเสียดายที่ท่าไม้ตายของเจ้าตัวเนี่ยเข้าใจค่อนข้างยากสักนิดหนึ่ง คือถ้าดูผ่านจอเนี่ยมันก็คงเห็นแหละว่าเป็นการเอาเข่าแทงหน้านะครับ แต่ว่าคนในสนามมันคงไม่ได้เห็นแบบเดียวกันน่ะ มันก็เลยมันก็เลยเงียบพอสมควรนะครับ มันคงกลายเป็นการที่แบบจับคู่ต่อสู้ม้วนหลังแล้วเขาก็นอนหงายลงไปนะครับ อะไรแบบนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาต้องบิวท่าไม้ตายของของโซอี้สตาร์กเนี่ยผ่านจอทุกๆสัปดาห์นะครับ เพื่อให้คนเนี่ยจำท่าไม้ตายของโซอี้ให้ได้ก่อน ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าท่าไม้ตายของนางเนี่ยควรจะเปลี่ยนนะทุกคน คืออาจจะเป็นแบบ power bomb ไปเลย หรือว่าเป็นแบบเป็น super kick ไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเป็นอะไรที่ง่ายแต่ว่าดูทรงพลังอะทุกคนทำให้ทุกคนรู้สึกได้ว่า เออ โดนท่าเนี้ยแล้วมันจบจริงๆนะครับผม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเวอร์ไปหน่อยในช่วงนี้นะครับ ก็คือเรียริปลีย์ทุกคน เรารู้สึกว่าเรียริปลีย์เนี่ยมันโอเวอร์เกินไปพอสมควรนะครับ อย่างต่อยผู้ชายผู้ชายก็สลบทันทีนะครับ โดยไม่สนใจเรื่องของขนาดร่างกายหรือว่าเรื่องราวในตอนนั้น คือต่อยปุ๊บหลับปั๊บ นึกออกไหม อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเซเวียวูดโดนทุบทีเดียวก็ร่วงเลยนะครับ โดมินิกมารวบกดง่ายๆเอาชนะไป สัปดาห์นี้ผลักอพอลโลครูซไปชนเสาอพอลโลก็น็อกเลย เรารู้สึกว่าแบบอะไรวะ ทำไม damage มันแรงขนาดนี้ นึกออกไหมก่อนหน้านี้เออซานโตสเอสโคบาโดนก็กองเหมือนกัน เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ถ้าพวกนี้แม้กระทั่งนักมวยปล้ำชายด้วยกันเนี่ย ชกกันเหวี่ยงใส่เสากัน damage มันยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะครับ คือโอเค เขาพยายามบิวว่าเรียริปลีย์เนี่ยแข็งแกร่งสามารถสู้กับผู้ชายได้ชนะผู้ชายได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เรารู้สึกว่าแบบนี้มันเก่งไปอะนึกออกไหมอพอลโลครูซตัวหนากว่าเรียริปลีย์สองเท่าได้มั้งโดนผลักทีเดียวจอดเลย จ่อยงองงแงงแงงไปนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายสำหรับเรา ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนอย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของมุสตาฟาอาลีทุกคน วันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่ามันมีเรื่องของ tag team หกคนใช่ไหม Imperium กับเอ่อเซมิเซนแล้วก็เควินโอเว่นตอนแรกเนี่ยมันมีมนุษย์ปริศนา ซึ่งเราก็เออ มันจะเป็นใครวะ สุดท้ายแมตต์ริดเดิลก็ออกมานะครับ แต่ว่า พอเราเรียบเรียงกันแล้วเนี่ย มุสตาฟาอาลีกำลังจะได้ชิงแชมป์กับกุนเทอร์ใน Night of Champion ใช่ไหมทุกคน เขาเป็นผู้ชนะ Battle Royale ขึ้นมา เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมมันไม่ใช่อาลีที่เป็นสมาชิกคนที่ หก มาเจอกับ Imperium วะ ทำไมถึงเป็นแมตต์ริดเดิลที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไร ไม่ได้มีเนื้อเรื่องกับ Imperium ไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่จะต้องปล้ำ อยู่ดีๆก็โผล่มาเป็น tag team คนที่ หก โอเค อาจจะแบบว่า เฮ้ย ในใน Backlash เนี่ยเขาเป็น tag team กันแล้ว หก คนนะครับ เป็นเป็น unit ที่แบบโกรธแค้นโรมันเรน แต่เราก็รู้สึกว่า timing นี้มันไม่ได้ timing นี้เนี่ยมันควรเป็นมุสตาฟาอาลีนึกออกไหม Imperium กำลังจะอัดมุสตาฟาอาลีผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเปิดตัวออกมาช่วยกันสู้กับ Imperium แล้วก็ชนะไป โอ้โห เรารู้สึกว่ามันจะเป็นการบิวที่ดีมากๆอ่ะ แต่มันกลายเป็นว่าเป็นแมตต์ริดเดิลไปซะอย่างนั้น แล้วแมตต์ริดเดิลก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรที่สำคัญในแมตช์นี้ คือเหมือนออกมาเสริมให้มันจบๆไป เราก็เลยค่อนข้างที่จะสงสัยว่า เอ้ย ก็แล้วทำไมไม่ใช้อาลีวะ นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโคดี้โรดนี่แหละนะครับ ซึ่งซึ่งเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เราก็เข้าใจได้เพราะว่ามันมันเป็นตอนสุดท้ายของ Raw ก่อนที่จะถึง Night of Champion นะครับก็คงไม่ได้อยากยัดอะไรมาเพิ่มมากนักนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ Money in the Bank อีก มันก็จะกลายเป็นโยงไปในในเส้นทางอื่นๆแล้วนะครับ แต่เรารู้สึกว่า เอ่อในเรื่องของโคดี้เนี่ย ตอนนี้มันเล่นเยอะไปหน่อยทุกคน เล่นเยอะไปหมายถึงว่าแขนหักอะ นึกออกปะหักเลยเหรอ แขนสภาพแบบนั้นหักก็แย่แล้ว <laughs> นึกออกไหมแขนมึงแน่นกว่าขากูอีกแล้วมึงก็บอกว่าแขนหักนะครับเราคิดว่าทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยคงเอาเรื่องที่แบบตอนที่โคดี้โรดกล้ามเนื้อฉีกและปล้ำใน Hell in a Cell อ่ะกลับมาเล่าซ้ำทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงความใจสู้ของโคดี้โรดนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่ากรณีนั้นน่ะมันคือกรณีที่บาดเจ็บจริงๆไง นึกออกไหมมึงไม่ได้ทำ story มาให้โคดี้โรดบาดเจ็บโคดี้โรดไปยก weight แล้วก็กล้ามเนื้อฉีกแล้วก็กลับมาปล้ำ นึกออกไหมทีนี้ ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการ make ขึ้นมา make ให้โคดี้โรดเนี่ยแขนหักซึ่งแม่งปลอมมากๆทุกคนแขนหักมึงอย่าว่าแต่หักเลยแม่งไม่มีรอยช้ำด้วยซ้ำ เราก็เลยรู้สึกว่ามุกเนี้ยมันดู cheap ไปหน่อยมันดูราคาถูกไปนิดนึงคือถ้ามึงอยากให้มันแขนหักแบบโอเคแขนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หักทั้งสองท่อนหรอกแต่กระดูกกูร้าวกล้ามเนื้อกูมีปัญหาหลังจากที่ถูกถังเบียร์ฟาดเข้าไปมึงก็เอาสีม่วงมาพ่นๆหน่อยนึกออกไหมให้มันดูห่อเลือดอ่ะให้มันดูบาดเจ็บอ่ะอันนี้แขนมึงสีผิวเรียบเนียนไร้ริ้วรอยนึกออกป่ะแล้วก็แบบโอ้แขนหักจะจอกไปสู้แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบโหไม่เอาน่ะ มันมันก็เห็นเห็นอยู่ว่าแขนไม่ได้เป็นอะไรแล้วจะพยายามยัดเยียดความใจสู้แบบแบบ ไม่ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมาทำไมนึกออกปะจะเอาโคดี้โรดไปชนะบร็อกเลสเนอร์ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อย แล้วยังไงได้อะไรเกิดขึ้นมาบล็อกก็เสียเครดิตโคดี้โรดก็ชนะแบบเวอร์เวอร์แต่ก็ชนะหรือแพ้ก็ก็ก็แต่ว่าชนะกับชนะแบบธรรมดากับชนะแบบเจ็บเนี่ยก็มีค่าเท่ากันนึกออกปะสุดท้ายชนะก็คือชนะมึงไม่ได้เจ็บจริงๆซะหน่อยมึงลองแขนหักจริงๆดามเฝือกแล้วขึ้นมาปล้ำเดี๋ยวโหคนเอาใจช่วยทั้งเมืองทั้งโลกอ่ะนึกออกไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่มันก็เราก็เลยรู้สึกว่ามุกนี้แม่งค่อนข้างที่จะราคาถูกไปหน่อยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออันเนี้ยแม่งแม่งเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยดีอ่ะเรารู้สึกว่าโห มึงกำหนดแมตช์พิเศษไปเลยเนี่ยรอตอนสุดท้ายใช่ไหมแบบเฮ้ยบล็อกเลสเนอร์เนี่ยมารอบทำร้ายโคดี้โรสสองเที่ยวแล้วรอบหน้าเป็นแบบ no holds bar match เป็น street fight match เป็น four count anywhere สู้เหี้ยอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่แขนหัก โอ้ยพูดแล้วโมโหอ่ะช่างมันเถอะนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนวันเสาร์เนี่ยก็จะมีเอ่อ Night of Champion นะครับซึ่งก็จะมี SmackDown ก่อนวันศุกร์เนาะแล้วก็ Night of Champion นะครับสำหรับช่องของเราเนี่ยก็คงจะเป็นวันอาทิตย์นั่นแหละนะครับถึงจะมี SmackDown แล้ววันจันทร์ก็จะเป็น Night of Champion เพราะว่าผมมีสอนทุกคนวันเสาร์ผมมีสอนไม่สามารถนั่งทำคลิปได้นะครับยังไงก็อดใจรอกันหน่อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ